เห็นไหมครับนี่ฮะเพื่อนๆครับนี่เห็นไหมฮะ เนี่ยอย่างนี้เพื่อนๆก็ส่งมา อย่างเนี้ยมันก็แปลกเห็นไหมครับแต่มันก็ไม่ได้มีราคานะครับแบบนี้ก็ไม่ได้มีราคานะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็เอ่อ อีกท่านหนึ่งผมมีเยอะนะฮะนู่น ดูสิเยอะไหม ของแปลก แต่ขายไม่ได้เคยเห็นไหมครับอืมแปลกแต่ขายไม่ได้เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆก็นี่ครับดูคลิปเนี่ยของ Siam Channel เนี่ยผมรบกวนเลย เพื่อนๆครับตั้งใจดูหน่อยนะฮะตั้งใจดูให้จบคลิปนะครับอย่าอย่าเลื่อนผ่านคลิปถ้าเลื่อนผ่านเพื่อนๆก็จะเสียโอกาสนะฮะ Siam Channel ตั้งใจทำให้นะครับเราเก็บรายละเอียดทุกอย่างเนี่ยเนื่องจากว่าอะไรครับเราทำเพื่อนักสะสมมือใหม่ เพราะว่าท่านดูไม่ออกว่าอันไหนมีราคาไหนไม่มีราคา เราเลยทำคลิปละเอียดนิดนึงนะฮะอดทนดูผมหน่อยนะครับประมาณ สามถึงสี่ นาทีต่อคลิปบางคลิปก็แปดนาทีไม่เกินสิบนาทีหรอกครับอธิบายนะฮะแล้วก็อธิบายเรื่องความเป็นมาของเหรียญเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจหลักของช่อง Siam Channel ครับเราอยากให้คลิปของเรานั้นไว้บอกเล่าให้ลูกหลานอดีตต่อไปเนื่องจาก YouTube นั้นนะฮะก็ยังคงอยู่ไว้ให้บอกเล่าลูกหลานฟังว่าเหรียญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลนี้รัชกาลนี้มีความสำคัญอย่างไรตาแผ่นดินเกิดจากอะไรขอบเหรียญมาจากไหนเหนือเนื้อของเหรียญยังไงประมาณนี้ผลิตเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยฮะเราเลยบอกเพื่อนๆไว้นะครับนี่ครับอีกแบบหนึ่งครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมฮะเป็นขอบ slope แบบนี้ นี่ฮะ มันดูสวยนะครับเห็นไหมฮะขอบเฟืองยังเหลือนะแต่ว่าเป็นขอบ slope เห็นไหมครับนี่ขอบแบบนี้เห็นไหมฮะ แบบนี้มันก็ดูสวยนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่มีราคานะครับนี่ฮะของแปลกหมดเลยนะเนี่ย มีแปลกๆหมดเลยนะครับนี่ฮะเป็นสีรุ้งแบบนี้ที่เพื่อนๆท่านหนึ่งถามเข้ามาว่าอยากให้ทำคลิปสีรุ้งแบบนี้นะฮะ นี่เกิดจากอะไรก็ไม่ทราบนะฮะผมเชื่อว่าน่าจะเป็นในส่วนของ อ่าไปโดนเกี่ยวกับพวกทำเพชรทำพลอยทำมาหรือเปล่านะฮะนี่ฮะ เลยดูสวยมากครับบางครั้งนี่ก็เป็นสีดำแบบนี้ก็มีเห็นไหมครับ เหรียญแบบนี้ไม่ใช่ว่ามีราคาซื้อขายนะครับถ้าซื้อขายก็คือคนที่เขาชอบเล่นนะฮะแต่จะให้เกิดจากบล็อกอะไรนั้นไม่ใช่เห็นไหมฮะ นี่ครับดูสวยนะครับขอบคุณทุกท่านครับร้อยกว่าท่านนะฮะไม่มีคำถามใช่ไหมครับว่าอยากดูเหรียญอะไร ถ้ามีผมจะตอบให้ครับ มีคำถามไหมฮะ แปลก แบบคนไม่เล่น ใช่ครับ แปลกแบบคนไม่เล่นเขาก็ไม่ซื้อครับถูกต้องครับคุณพี่ครับพูดได้ดีครับพูดได้ดีครับพี่ นะฮะ เหรียญอ่าอะไรนะครับ อ่านไม่ทันเลยข้อความ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอ่ออะไรโอเคครับอือหือสุดยอดครับ ขอบคุณคุณรวยครับ เอ่อและใครอีกครับเอ่อ ครุฑขวางครับ จัดมาครับครุฑขวางครับจัดมานะฮะขอให้ขวางครับส่งมาอ่ะเดี๋ยวบอก ไอ ดี ไลน์ ด้วย Siam Channel เก้าเก้าเก้า เอฟ ซี นะครับหรือเข้าไปดูคลิปที่ผมประกาศรับซื้อนะนะฮะจะมีทั้งอ่า คิว อาร์ code แล้วก็อ่า ไอ ดี ไลน์ ครับคุดคุดเอ่อคุดขวางจัดมาครับผมนะฮะอ่ามีคำถามอีกไหมครับมีใครเข้ามาถามอีกไหมฮะ อยากรู้เกี่ยวกับอะไรครับนี่ฮะเหรียญแบบนี้มีเยอะนะตั้งกาญจนาทั้งอะไร แบบนี้ก็หมุนได้เห็นไหมฮะระวังนิดนึงนะเวลาไปซื้ออ่ะ เวลาไปหาน่ะนะฮะเห็นว่ามันกลับนู่นกลับนี่กลับนั่นจริงๆแล้วมันหมุนได้นะนะเห็นไหมนั่นนั่น นะครับมันหมุนได้นะ ก็ระวังกันเอานะครับส่วนเหรียญไหนที่ท่านไม่มั่นใจก็สามารถที่จะส่งเข้ามาสอบถามทางช่องได้นะครับทีมงานพร้อมให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับมันมีเยอะนะครับมีเยอะมากๆนะฮะในส่วนของเหรียญเดี๋ยวเอาแบบนี้ก็ได้ครับนะฮะท่านอยากรู้เกี่ยวกับเหรียญอะไรนะครับเพื่อนๆครับ เอาคลิปนี้นะฮะเอาโพสต์นี้เลยนะครับโพสต์ไว้ใต้คลิปครับอยากรู้ว่าเหรียญลักษณะแบบไหนเป็นยังไงนะฮะหรืออยากจะให้ทางช่องประเมินราคาก็สามารถที่จะส่งเข้ามาได้นะครับในส่วนของ ไอ ดี แล้วก็ไลน์ของเรานะครับยินดีที่ตอบเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาแค่นี้ไว้ก่อนเนาะนะครับเนื่องจากว่า เอ่อมันยาวเกินไปแล้วนะฮะยี่สิบกว่านาทีแล้วก็เกรงใจเพื่อนๆนะครับวันหยุดนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับพี่ๆทุกคนนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่น่ารักที่สุดในโลกนะครับที่เข้ามาชมช่อง Siam Channel นะครับอ่าแล้วก็ให้คำปรึกษาสอบถามพูดคุยกันฉันญาติพี่น้องฉันครอบครัวนะครับ Siam Channel มีแต่ความจริงใจนะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆนั้นได้พบของดีมีราคานะครับอย่าเน้นการขายมากนะครับให้เน้นเรื่องการสะสมไว้ก่อนส่วนราคามีแน่ถ้าสะสมให้ถูกแนวทางนะฮะราคาจะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Siam Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ